เพจพี่สำลีกับน้องถุงเงินสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินลาบเทานำกันเด้อจ้า ลาบเทาจ้า เห็นบ่น้อนี่ กล้องซูม ลาบเทาจ้าเพื่อนๆ มากินลาบเทานำกันเด้อนี่ ลาบเทาใส่บักหอยจ้า นี่บักหอย ลาบเทาใส่บักหอยจ้า แซ่บๆ แม่ย่าเฮ็ดมาให้กินจ้าเพื่อนๆ ดาเฮ็ดบ่เป็นดอก ดาเฮ็ดบ่เป็นดอกจ้า เนี่ย โอ้ย ตาแซ่บคักพี่น้องพุ้นล่ะ ตาแซ่บจ้า มาเด้อ มากินลาบเทานำกันจ้าเพื่อนๆ แม่ย่าเฮ็ดมาให้จ้า บ่รู้ว่าเพิ่นซื้อมาแต่ไส แต่ว่าอันนี้เพิ่นมาก้อยเองเด้อนี่ เพิ่นมาลาบเองจ้า มีตะไคร้ มีบักเขือคืน มีถั่ว มีหอย แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บอีหลีจ้า มากินนำกันจ้า แซ่บ คันแม่ย่าบ่เฮ็ดมาให้ก็บ่ได้กินจ้า อาหารอีสาน ลาบเทา แสงมันบ่ค่อยได้แล้วจ้า ขอโทษหลายๆ จ้า มากินนำกันจ้า ลาบเทาแซ่บๆ จ้า หอยจ้า ใส่ตะไคร้ ใส่บักเขือคืน ใส่เครื่องหลายอยู่จ้า แซ่บๆ บ่ได้กินโดนแล้วจ้า บ่ได้กินมานานมากเลย อาหารอีสานเนี่ย คันอาปุ้มกับแม่ย่ากับปู่บ่เฮ็ดมาให้กิน ดาก็บ่ได้กินจ้า เฮ็ดบ่เป็นนำล่ะ เฮ็ดบ่เป็นเลยจ้า กับข้าวแบบเนี้ย อยากเฮ็ดกับข้าวบ่เก่ง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้าพี่น้อง โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หน่อไม้ต้มจ้าแสง โอ้โอ้โอ้ หน่อไม้ต้มจ้า โอ้ แก้เผ็ดกัน โอ้เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ว้ายทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เผ็ดจ้าเผ็ด หมูทอดแก้เผ็ดจ้า กินหมูทอดแก้เผ็ดจ้า เผ็ด โอ้ สู้ชีวิตจ้า แสบท้อง <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแสบเนาะ เผ็ด เผ็ดลาบเทา